เทิงกุ้ง เทิงหอย เทิงปลา สามกษัตริย์มื้อนี้
กอกหน้าครับกอกหน้าหอมเปรี้ยวๆ
หอมคักละ
แม่นแม่หอมบักกอก
อืม ครับครับ จัดแนงหน่อยเด้อหอยเด้อจัดแนงหน่อย
เสียงธรรมชาติเรา
อืม เอา ใบม่อน นี่บักกอก เอาฟดขึ้นมาแล้วบาดนี้เอ้ยผุอวยยวยวันขวยญี่ปุ่น
หอมคัก
เนี่ยที่เด็ด ผักกระแยง ต้มปลาค่อครับพี่น้องมัน ต้มปลาค่อใส่ผักกระแยง ข้าวใหม่ปลามัน ผักของปลอมของปลอมงาม ช่วงนี้ ราคาลงแล้ว
<laughs> ตะกี้
ห้าบาทได้กับเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าหันเนี่ยก็สามสี่ร้อย
เออเห็นนะเนี่ยเขาตัดเอาขายต่างหากเนาะ เออไปจักมือหนึ่งเนาะ
ใส่แล้วหาความปลอม ไว้เตียบใส่เครื่องแล้ว
ใส่ข้าวบักหลา
นี่ ได้อยู่ป่ะ บ่ได้ทั้งแต่ไข่ สดเอา อ่ะพอ ตามด้วย ตามสด
สมัยตะกี้นอนนอกซ่านมาฝาก
บาทเลย
อันนี้ก็เป็นนอกซ่านอีกคนจะได้นอนอยู่รอหน้าบ้าน
รูปปานสร้างเนาะแม่เฮ็ดนา แปดพัน
เนี่ยมื้อนึงได้เขาสิบสอบ
โอ้บ่เป็นหยังซั่นของก็แปดพันได้สี่สิบสอง
ว้าวได้หลายแท้ได้อันนั้นบ่หน้าบ้านน้องสองของฝากกันบ่
แม่นอันหน้าแม่ตานั่นน่ะ
เออ
เลยผู้ใดคิดต่อเงินเก็บเกี่ยว
หน้ามึนหน้าเสียคักเนาะ ก็หน่อยล้านนี่นะ
เหวย อันเนี้ย
แต่ละบ้านก็เป็นล้านแล้วเนาะ
นี่ซื้อ
มาข้ามบ่อยเอาในมันออกเลยเด้อ นี่เด็นี่เด็แม่เอานี่แม่ทำไม เอาว่างไว้นี่ละบัดท้ายดอกว่า
นี่ยังใส่อีกที่มันสมผด
เอาประกอบประกอบ
เอา
เด็กเทละเนี่ยแม่ได้ถึง
นี่บักเลียนก็เอา นี่ก็จะลวกหอย ใส่น้ำนัวตื่มกัน มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
หากหอม
พริกสด เออรากหอมป้อม เอา ใบม่อน นี่บักกอก บักขามสดใส่ลงไปแล้วบักขามสด น้ำผสมยังใส่บักขามเปียกอีกบักกอกก็มีส้มๆฝาดๆหวานๆในตัวอยู่ กินไอบ้านๆแตกแตก มีดมีก็บ่ใส่เนาะ
เอามาอินดีเนาะ
ฟึบ เอา คักแล้วนี่
ลูกเสียนองค์ลงมัน
เออ
กุ้งเต้นครับผมมื้อนี้ เทิงกุ้งเทิงหอย เทิงปลา สามกษัตริย์มื้อนี้
ใส่บักเลียนน้ำ ส้มบักขามส้มบักกอกส้มบักเลน สีสันเติมกัน พอดีได้กินข้าวแลงนำกัน
กุ้งย่างบักหลามันกินกุ้งย่าง
กำลังสิร้อน
ที่นั่นบ่อยแต่ไข่จะเป็นบ่
หัวใหญ่จักหน่อยเราซอยกันจั่งเข้าเคียงดี
หม้อเดือดเดือดบ่อยบ่กอกก็ใส่
ใส่แล้ว หน่วยใหญ่ครับเดี๋ยวสิซอยจักหน่อยจั่งเข้าเคียงดี นี่ก็สิก้อยคือกัน ลาบหอย
ใกล้ตัวนี้
อิหยังเลือกตั้ง
เออ
วันอาทิตย์นี้ล่ะ เอ้าพอแล้วมั้ง ก้อยกุ้ง อันนี้โยนใส่หม้อต้มปลาอีกเนาะ
กรอบเลยหน่อยเดียวสิ
มันใส่ตั้ง สองสามหน่วย
อืมมันเป็นหยังแม่ลืมเอามาซื่อๆก็ต้องใส่อีกดิเนี่ยเนาะกุ้งลายก็ได้เนาะ
สามหน่วย แม่น แม่น
แม่น
เดินอีก
เดี๋ยวอีกรอบ
ออกกำลังกาย ยามหนาวอย่างมันสิบ่มียุง
เราโพสต์มื้อใด
โพสต์ซุมื้อ
เออ
กุ้งย่างครับกุ้งย่าง
โซเต้นแล้ว
<laughs> มันย่างมันเมื่อยแล้วมันล้า
ไปแล้ว ตามด้วยพริกผง หัวไม่ไหม้
อันนี้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายไห่กินทั้งไห่
คนขิ้งหัวลูกเลย
ข้าวคั่วครับ
ได้เพียตัวตี
เออ กอกหน้าครับกอกหน้า หอมๆเปรี้ยวๆ อืมหอมตีดังมากบาดนี้อย่าจื้อ
มาเลยพี่น้องไล่แตกน้ำกัน
หอมคักนะ
แม่นเนี่ยหอมประกอบ
อืม
บักกบักกอกตัวนี้หอมเป็นพิเศษค่ะเขาว่า สมหวาน อมเปรี้ยว
อืม หยิบแม่นบอกมานำตัวนี้กุ้งเออ มามาเด้อมาเด้อก้อยกุ้งครับ
ปรุงต่อ
ตามด้วยน้ำปลา
แม่นแล้ว
น้ำปลา น้ำปลา
ใส่ปลาร้านิดหนึ่ง
ปลาร้านิดหน่อย น้ำใส่ปะบ่ใส่
กรอบอยากใส่แล้วก็
อย่าแต่แม่ด้วย
บ่ใส่ก็ได้
ก็เห็นนักกินมาเปลี่ยน
ถ้ามันบ่สุก
บ่ใส่ก้อยหอย
บอยมาชิมสิ
แซ่บแล้วเดี๋ยวเบิ่งเอาโลด
เว้ย
ระดับ professional แล้ว
เออ
ในการทำกับข้าว
โปรเนาะ
หอมหินหิน
ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอ
นี่นี่
เอาคักแล้ว ตักขึ้นมาลอยขึ้นมา อี คักคัก
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ทีเด็ดทีเด็ด
น้ำลายแตกจากจาก
มาเฮาต้มปลาบัดนี้มันสิบกก่อน โอ้เดือดพล่านแล้วบัดนี้
สุดยอด
ในการแล้ว ไหลรั่วไหลรั่ว เอา
ไปลงไปดำดินให้คุณมัน
เออบ่ต้องคนเพิ่นว่า ปิดไปเลย
แก้ว
กำลังฟดกำลังฟด หอยเฮาลง ลวกขาเสืออีกหน่อย ในนี้ใส่
ตะไคร้
ตะไคร้กับเกียร์ นี่
ล้างข้าว
ล้างข้าวล้างข้าว
เด้
เออ
อ
ได้แล้วได้แล้วไปเฮา ส่ำนี้ละ
เฮ้ย
คนทำงานธุรกิจบันเทิง บ้านสลา
ตักน้ำละ เอาได้กัน น้ำเรียกเกลือก่อน นี่หน่อย
มา
น้ำปลาตาม
ข่าวเด้อ
เอาโลก็ไปเฮ็ดงานบ่
ผงนัว
รถเลิกจั่งใดรถคือบ่มีคนเลิก
ปลาร้า นิดนึงก็ถือกิน
บ่ไปเรียน
หอมนะซะเลยเด็ก
หมากนาว หมากนาวอีก
โล มาแม่แม่ละโอ้ยวันบ่อยู่เว้ย
นาวอีก
มามาโอ้ยมันแนวเป็นตาแซ่บอยู่บัดนี้นะ
เอาอันนี้มะกอกซอย
มีแหนม
ของกิน
หยาบ
เนืองความนี่ล่ะ
มีของกินอีสานบัดนี้
ๆอันนี้
ให้แม่บักหลามาจัดก่อน
พริกสดกับ ใบมะกรูด
ของกินอีสานแซ่บแซ่บนัวนัว
ตามด้วยพริกป่นจัดแหนงหน่อยเด้อหอยเด้อจัดแหนงหน่อย
ยื้ออันเนี้ย
เดี๋ยวข้าวคั่วไปใส่สุดท้าย
แซ่บแล้วบัดนี้ว่าจะลงแล้ว
อืมผสมมากินจ้ะ
ปรุงได้แล้วแม่นบ่บัดนี้
เอา
กินได้บ่
ตามด้วยหอม
มาลูกมา มาตักตบปากลูก
ตามด้วยข้าวคั่วครับใส่ที่หลังมันยังกรุบกรุบกรอบกรอบ
เสียงธรรมชาติเฮา
เว้ยคักบ่ต้องซิมก็รู้ว่าแซ่บ
บัดเท่านั้น
อืม โธ่ เคียงก็ติดหม้อหลายแท้วะเสียดายแท้ ไม่น่านิดหน่อยจบไป เอาฟดขึ้นมาแล้วบาดนี้เอ้ยผุอวยยวยวานขวยญี่ปุ่น
หอมครับ
เนี่ยที่เด็ด ผักกะแยง เอาอีกนาทีหนึ่งได้การเลย เอาเกียร์ กับน้ำปลา
เกียร์น้ำปลา
น้ำกันมาหั่นมีผงนัวนำ
บ่แซ่บไปหาหมอ
คักคัก
ว้าว ว้าว เปื่อยแล้ว
หัวทั้งใส่เลยมันแซ่บ
หัวขาบใส่ไปละ ขาดที่หางแดงไม่พอ
เดินทางไปไหนด้วย
เจ้าถือปั่นเขาแล้วกันถือปั่นเขาแล้วกันปั้งกันป่าไข่
หรือไข่ปลาหน่อยไงพี่น้องเอ้ย จะเป็นลูกศิษย์หน่วยใหญ่หลายไข่ปลาคอ
มาเด้อมากินน้ำกันกันอย่างลูก
ไปไปนั่งบัด คักวะ
หมดเท่านั้น
ว่ามันกินเขาเนาะมา
มาเด้อมาเด้อเรียกขั้วเลย
เอาเลยเอาเลย เฮ้ย
ว่ามันพากันเมามาบ่ได้บ่วะ
ไปตันให้ บักโซ
เด่นคือได้ส่วน
อืม
อันนี้เขาเจ้าว่าผู้ใดกินมาดีด้วยนี่
เออนี่นะมันเด็ดคักเบ็ดปลาตัวนี้แซ่บอยู่นี่แหละ
เป่าได้เลย ให้เงยๆเลย
เสียบแท้เสียบว่า เอาสอนมาทีลูก สอนมาให้เราเนี่ย
อื้อหือ
เย็นก้อนบ่ ไว้สดร้อนๆเย็นก้อนบ่
โอ้
เฮ็ด
ตาแตกเลย
เนี่ยครับ
แซ่บอีก
กินร้อนๆเนาะคันกินเย็นก็บ่แซ่บ
อืมเรานำไป
เอาน้ำแซ่บสิมันมีน้ำทางนั้นเนาะ เปิดพัดลมบ่ก่อน บ่ค่อยร้อนปานใดเห็นบ่
มื้ออื่นเช้าสิบแปดองศาสิบเก้าองศา
อู้แต่มันร้อนมันหนาว
สุดยอดแล้วมื้อเช้า
ปลาคันบ่มีเดี๋ยวเฮ็ดแม่ไป
อื้อหือ
บ่มีที่บ่มีผู้ให้
เริ่มแล้วเนี่ย
ก้อยกุ้งครับ อื้อหือ
อ๋อ
เดี๋ยวพัดลมบ่ปิดตัวนี้เอาไปเจ๊กูเดี๋ยวแบ่งใส่จานท่านเด็ดถ้วยน้ำบ่อยน่ะแบ่งเอาแม่ครับ
ลงลง โอ้
ดื้อมันบ่แซ่บ
ลง
แบ่งใส่ถ้วยเลาะบ่อยไหมให้กรอบนะ
สิแล้ว
ก้อยบักหอยไหม
ถึงอยู่ถึงอยู่นี่ละมันกำยังครับ
เอาก้อยกุ้งไหม
กินบ่
ลงลงลงไม่ควร มันไม่กินอยู่
นี่เด้จานมาให้ใส่กลาง ใส่กลางจะไม่เจ็บรถ มันเป็นรับสร้างแล้วใส่เสือ จะบอกว่าหา
มังหัวมังหัวตักไปเลย
โอ้ย โอ้ย
ขาแม่ตีดิค่ะ อยากหยอกอ่ะ
มันเหี้ย
ที่นี่นะ
มาก็อยากกินน้ำ
อันนี้มาเจ้าใส่บาตรมากที่มันกึบเลย
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันครับบาดนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เพื่อนขอแล้ว เอามือมาขอแล้วเอามือมา